กฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการจัดการสงเคราะห์แก่ลูกจ้าง ในกรณีที่ลูกจ้างออกจากงานหรือตาย พ.ศ. 2567 การกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการจ่ายเงินสงเคราะห์จะต้องมีรายละเอียดอะไรบ้าง และต้องจัดทำเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่ นายจ้างจัดรายการทำบัญชีเงินฝากกองทุนสงเคราะห์จะต้องทำบัญชีอย่างไร กรณีลูกจ้างเสียชีวิตจะต้องดำเนินการอย่างไร ใครจะเป็นผู้ที่ได้รับเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง การดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับสถาบันทางการเงิน
ตัวกฎกระทรวงเขียนเป็นแค่หลักการไว้นะครับในเรื่องของการดำเนินการวางหลักเกณฑ์ว่าคนที่มีหน้าที่ทำก็คือนายจ้าง ตัวกฎกระทรวงตัวนี้เป็นเรื่องของการยกเว้นที่จะไม่เข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง มันเหมือนเป็นตัวกฎกระทรวงที่ว่านายจ้างกับลูกจ้างทำกันเองระบบทวิภาคี แล้วก็เอาเงินตัวเนี้ยของสะสมของลูกจ้างกับเงินสมทบของนายจ้างเนี่ย ไปฝากไว้กับธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันการเงิน คล้ายกับเงินประกันการทำงานที่ฝากไว้ในชื่อของลูกจ้าง กระบวนการก็จะมองว่าตัวหลักเกณฑ์นั้นในวิธีการเนี่ยไม่ได้กำหนดออกมาชัดเจน ให้นายจ้างไปทำตามตัวกฎกระทรวงส่วนที่เหลือเป็นเรื่องของการกำหนด แล้วก็คุยกับทางสถาบันการเงินในการเก็บรักษาในการคืนในการวางมาตรการก็ว่ากันไป